สวัสดีครับ ตะกี้ทุกช่าง ช่องจ่าใจ M1 ช่องเล็กๆ ตรงนี้ครับ วันนี้พยายามพ่อออกครับ พ่อคำบ้านนาขามครับผม ท่านมาอยู่บำเพ็ญธรรมครับผม แฟนท่านก็ไปสวรรค์แล้วท่านว่า มาอยู่วัดแล้วสบายใจเนาะ พ่อใหญ่เนาะ เพราะว่าเอ็ดตะเลิกเอ็ดนอนกันเย็นดีแต่ในวัด ต้นไม้มันหลาย
ต้นไม้หลายเย็นอยู่
ดี ผมหายผู้ใดตัดต้นไม้น่ะ ผมว่านำจับแม่มันเบิดจะม้อว่ะ <laughs> ต้นหนึ่งน่ะ อัน รถใหญ่ๆ เนี่ย ชนเสาฮ่มได้เป็น 10 เห็นบ่ ไปตัดมันว่าบ่ได้อีหยังกะหลอกกะเลิกเลเดดอก มันเปลี่ยน ผมบ่มัก ผมตัดไม้ผม
ไปเอาบุญเอาอันนั้นก่อน